ก็สวัสดีครับผมพบพ้อกันกับ อ้ายตั้มสไตล์ ชาแนล อีกเทื่อหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็มา ได้ ตำ กุ้งสด หมูยอนะครับแต่เป็นกุ้งสดกุ้งสดนี่สิเอาไปลวกเด้อครับ เป็นตำกุ้งลวก เขาเอิ้นหยังบุเนี่ยแต่เป็นผมสั่งตำกุ้งสดหมูยอนะครับผมแต่ว่าผมสั่งให้เพิ่น ลวกมาให้ซั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยในช่วงนี้กิน พยายามอย่ากินดิบหลายเลยครับ แต่ก็อยากจะกินตำบักหุ่งซั้นเดะครับก็เลยสั่งเป็น กุ้งลวกหมูยอมาครับผม นี่ครับตัวบักใหญ่หนึ่งครับ มื้อนี้ก็จะพามากินตำบักหุ่งครับนี่ครับกุ้งตัวบักใหญ่หนึ่ง พบพ้อกับ อ้ายตั้มได้ครับ คุยกันภาษาอีสาน บ้านเรา ตามประสาคน มาหาเฮ็ดงานในเมืองเลยครับ โอ้กุ้งหลายคักครับ เบิ่งครับ นี่เป็นกุ้งสดเด้อครับนี่ กุ้งสดแล้วให้เพิ่นเอาไปลวกให้ก่อน มื้อหน้าค่อยกินกุ้งดิบ กุ้งลวกครับผม มาครับแล้วก็มีปู ดำพร้อมครับปูนาบ้านเราแหละครับนี่ครับ กับหมูยอ หมูยอก็ชิ้นใหญ่อยู่นะครับ เฮ้ยมีเม็ดอันนี้ให้พร้อมเด้อครับนี่ เม็ดผักกระเฉดบ้านเรานี่ครับ หรือเม็ดกฐินนี่แหละครับนี่ครับนี่ครับมีพร้อม แล้วก็ใส่หมูยอ มาครับมาลองเบิ่ง เอาละครับบ่พูดพร่ำทำเพลงผมจัดแล้วนะครับนี่ อยากตำบักหุ่งหลายบ่ได้กินมาหลายมื้อแล้ว กุ้งเป็นกุ้งขาวตัวบักใหญ่เลยครับนี่ครับ โอ้ยถึก ปลาแดกแล้วค่อยยังส่วงครับ ได้น้ำปลาแดกเข้าเส้นเลือดแล้ว มีแรงคัก เบิ่งครับ กุ้งครับผม ตำกุ้งสด กุ้งลวกครับผม หมูยอหนาๆครับ จัดครับ อ๋อ <coughs> ช่วงนี้กินหยังก็พยายามกินไผกินมันนะครับ อย่าร่วมกับผู้อื่นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงรักษาตัวเองครับผม เบิ่งกุ้งนะครับ ใส่แนวเลย นะฮะ ได้การครับผม โอ้ บ่ได้กินโดนเนี่ย ไอ้เม็ดผักเกษตรไหมครับ เม็ดกระถินน่ะ โอ้ เม็ดใหญ่อยู่ เม็ดกระถินครับ บ่ได้เฮ็ดเอง บ่ได้เฮ็ดกินเอง ผักเพิ่นก็เลยให้น้อยหั้นเด้ ซ้ำบ้านน่ะ ให้น้อยหน่อยผักนะครับ ผักบุ้ง เบิ่งทรงเลยสิหาเอานำหนองนั่นมั้ง คือบ้านเฮาเลยครับ บ้านเฮาก็หาเอาโลด ผักกระเทศหานำฮั้ว ผักบุ้งก็หานำหนองเนี่ย อยู่พี้เสียเงินกินเด้อ ผักบุ้งซื้อก็ได้ มาครับ ต่อกันยาวๆเลย ไวๆเลยครับ หมูยอล้นๆ มาครับ มะเขือเทศคำโตๆ จัดครับ ได้การ โอ้ ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย <coughs> ตัวนี้ตกไงเนาะ ให้เบิ่งครับผม ย่านมันเหี่ยซั่นเด้ ปึ๊บ จัดสิครับ มาครับ โอ้เพิ่นโรยไอ้นี่มาบ่ได้สั่งเดะเนี่ยว่ามีเม็ดไอ้ กฐินนี่ครับ เพิ่นโรยมาให้ ถ้าเกิดสั่งแบบพิเศษแบบกฐินนี่คือสิล้นเลยครับเนี่ย นัวครับ ไอ้ เวลาสั่งตำบักหุ่งนี่ผม มักจะบอกเพิ่นตำไอ้นี่เดะ แต่ละคนนี่ มี วิธีการสั่งบ่ครับว่าให้เอารสใดอิหยังจั่งซี้แหม คันผมนี่ ผมจะบอกเพิ่นว่าเอาเผ็ดนัวซั้นเดะ เผ็ดนัวแซ่บแซ่บซั้นเดะ บางคนก็สิบอกว่าเปรี้ยวหวานจั่งซี้แหม บ่ซั้นนี่มันบ่ถูกปากเดะ คันไปปึ๊บบอกสั่งส้มตำซื่อซื่อนี่ เอามาแล้ว มันบ่ กินไปแล้วมันบ่แซ่บนี่มันก็บ่ถูกรสเจ้าของเดะ ต้องบอกให้ชัดเจนซั้นเดะ พู้นนะครับ โอ้ เผ็ดคัก นะครับผักบุ้ง ผักบุ้งสะล่ะผมว่าเนี่ย ทันได้มีเวลาพอสิได้มานั่ง เฮ็ด รีวิวซั้นเดะ นั่งเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังรีวิวซั้นเดะ ต้องซื้อมากินจั่งซี้ล่ะครับ เลี่ยงหมอกออก <coughs> เรียบร้อยครับ เลี่ยงหมอกกรอบปูปลาร้ากุ้งสด ลวก กุ้งลวกนะครับ กุ้งสดเป็นกุ้งลวกเกลี้ยง โอ้คักอยู่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มากิน ตำบักหุ่ง ปูปลาร้ากุ้งสดหมูยอ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝาก กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันครับผม